มีแต่ตู่ใจ
มาหาพ่อเลย
ห่างๆที่มันฮัก
ครับ
อย่าว่าหยังอย่าว่าพ่อสับสน
โอ้ได้เลยเส้นกี่ปื้มแล้ว
อุ้ย หมู่กันหมู่กันเลยหมู่กันเลยหมู่กันหมู่กันหมู่กัน
แผนคนรอคนที่บ่พอ
ข้างนานาตุก คบไปเลย
สลอเรื่องผู้หญิง
หมู่พวกน้องนุ่ง พ่อคบได้เบิดลูกพ่อก็คบได้
ความฮัก
โอเคพ่อ
เต้าก็คบได้ คุยน้ำลูกน้ำหลานได้เบิด
คืออายบ
จากกันเบิด
นั่นแหละ
่
ฮักกันดีกว่าสร้างกันบ่ไม่พอร้อยปีตาย
ส
โอ้เฮ็ดบ่เป็น
ลูก
า
เลย
สุดยอดมากครับผม
ยังอายก็มี
เพื่อนทันลงหัวใจอยู่วะ
หัว
ลูกว่าอยากได้ไก่พ่อใจไก่ตัวนึงอีก
อะไรเพื่อนท่านรูปหัวใจ สุดยอดมากครับผม
ไอ้น้ำตาไหล
บ่เป็นอย่างลูกอย่าบอก พ่อให้เบิด ลูกชายพ่อนะนี่
ยาม เจ้าทิ้งลง
ผู้บังเกิดเกล้านะลูกบักเล่
เพลงยังเนี่ย
ลูกพ่อเล่
มุ่นว่ามัน
คนสร้างห่างฮัก
ไปเหยียบวังกะสีนี่นี่เอาไว้ไหมกันพี่เอาล็อกๆกันนะ
เอาลองลองบอก
ครับผม
เฟซก็หายไลน์ก็เงียบ
ไม่ต้องว่า เสียพ่อนี่
อืม
อืม
เฟซบุ๊ก
กิน มีอย่างกินอย่างนอนก็นอนพ่อ
ก็หาย
มายังไงก็
บ่ห้าม
ไลน์ก็
ไล่ก็บ่ทักมา
อินตาแกรมอ้ายเฝ้าคอยหา
ตาแกมไอเฝ้ามองหา โอ้สุดยอดเลยครับ
บ่เห็นน้องลงรูปไว้
รูปไว
เอาผมถามนั้นก็ลองได้นะครับ
้
ฮะ
สุดยอดบ่เพื่อนสุดยอดบ่
สอบสอบสอบเลยสอบเลย
บ่มักคือกันบ่
เสียพ่อลูกเสียพ่อ
ต้นบักม่วงคือมองอยู่ของอ้าย
อยู่ยังต้องห่วง
ตัวเมียครับ
ส่วนน้องคนงามก็คือหัวใจมดแดง
แค่นี้
แฝงกายคอยเฝ้าคอยซ้อมบ่ให้ไผดอมดมแก้มแดงแต่มือนี้ถือเข้ามาแข่ง
ผู้สาวกับหัวใจสลายแล้วครับ
มิวสิกเนี่ย
มดแดงแสลงใจ
เออเต้นไปเพื่อนเก่ามิวสิก
นี่ยินว่าลูก
บ้านน้องมีงานกินดองผูกแขนบ้านอ้ายมีคนอยากแขวนคอตายเป็นลูกผู้ชาย
ว่าไม่จบมั้งว่าไม่จบมั้ง เนี่ยตายละ
ผู้ชายใจ
หัวใจสลายพ่ายหัก
สลาย
นี่ยินว่าลูก
มดแดงตกต้นบักม่วง
ว่า
ลงมาสมองคอหัก
ว่าว่าสิเบรกเหรอลักไล่เว้ย
นี่ยินว่าลูก ส่วนกลางเว้นเขาจะมาถ่ายรูปกับลูกมาหน่อยเด้อ
ยังร้องเพลงยังลักไล่เลย
ครับพ่อโอเค
ส่วนกลางเว้นน่ะ
พอดี
นี่บักดูถอนซ้อนมาเนี่ยสอนมาเนี่ย
เออ เขาจะมาถ่ายรูปกับลูกมาหน่อยเด้อส่วนกลางเว้นน่ะ
ครับพ่อ
นั่นแหละ สันมีเวลามาหาพ่อ
ไลเงียบแน่นอสา
เขาจะมาถ่ายรูปกับลูกว่าธรรมดา
ลองได้เบิดเลยสุด
ก็เพราะว่า
ดาราเขามากเลย
ยอดเลย ครับ
ทุย
โอ้ย เต้น
เฟซก็หาย
ไลก็เงียบ
ไลน์ก็เงียบแน่
เรา
อยู่นี่ว่าธรรมดาหมดแท่นั้นก็มาไทยอยู่นี่มันธรรมดาเลยขอนแก่นกาฬสินธุ์มาไทยธรรมดาได้ลูกเด้อ
นอน ไอ้อยากหูข่าวข่าวว่าเจ้าเป็นอยู่จังใด
สู้กับบักหมู บักตั้มมาไทยอยู่นี่
ครับผม
คือบ่เห็น มาโพดหน้าวอไออุตส่าห์เฝ้ารอกดไลค์
สู้นิ้วสู้นิ้วเด้ๆมันจังสู้
เด้ๆคือกันแล้วครับไทยรถเอาเหรียญไปรถ
บอกโอ้นึกว่า
มาเร็ว ต่ออะไรต่อ
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่
เอาเลยครับ
ยางออกเลย
หลงตกใจ
กดไลค์
เอาอัน เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่าเจ้า
จะมาพ่อว่าอะไรประมาณนั้น
คนใหม่เข้า
ไม่เข้ามา
บักนู่บักนี่มันธรรมดา
ครับ
ติดต่อดารามาได้
ได้เปลี่ยนแปลงไป
พ่อว่าเก่ง
ผมได้ลายเส้นแล้วครับ
สมัครเฟซใหม่
ผมเรียบร้อยแล้วครับได้ลายเส้นเรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนมากบ่มีเขาเก่งหรอก
อ
ผม จากพี่จุ๊บ
สมมุติเขาเก่งนี่ลูกเก่งมาก
ได้
พ่อไม่ได้ประมาท
บ่เห็นเจ้าออนไลน์อ้ายใจหายบอกกัน
ต้องยอมรับเขา แต่ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์
ดา
ดาราไม่ได้มาเขาดอกแสดงว่าเขาเก่งมาก
จุดสีเขียวให้เฝ้า
ที่เฝ้า
พ่อ
คอย
คอย
ไม่ได้ว่าซั่วดอก
มอง
บ่มีน้อง
เก่งมาก
มองกันเพื่อน
โอ้ยเกิดสนาจังสิได้พอได้แพทย์เบิ่งได้
นา จะไป
เขาก็มาอาศัยลูกว่าดิ
โอ้กัน
ทั้งข้อความที่เคยส่งมา ตอนนี้เงียบ
เป็นไป
ไป ครับผมเฟซบุ๊ก
เด้ๆครับเด้ๆแพทย์เด้ๆ
ก็หา
ก็หา ย
ย
ไลน์ก็บ่ทักมา
เด้เด้
อินตาแกรมไอ้เฝ้าคอยหา
อินสตาแกรม ไอ้เฝ้ามองหา
บ่เห็น
เห็น
น้องปลูกไว
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวผมโทรหาเนอะเดี๋ยวผมกลั
ดู ดู
้
บ
พี่มาเจ้าไก่มา
เจ้าปิดตายแล้ว
เจ้าไก่มา
เดี๋ยวพอจะขับ
บ่มีวี่แววในโลกออนไลน์ เฟซบุ๊ก ไป
เฟซบุ๊กที่เจ้า
เอาถามนะครับ
บ่
คือลองได้
ส่งไป
บ่มีไผส่งแช
อยู่เนี่ยมัน
ท
กลับ
ธรรมดาลูก
กลับมา
มา
นายอำเภอกับมานี่ สมไทยนางกับมานี่มามาหาหน้าพ่อนี่เบิด
สิ่งที่เหลือมีแค่เพียงความว่างเปล่
มีแค่เพียงความว่างเปล่า
ภาษาเลยเพื่อน
มือมือมือ
า
มึงนายเป็นยังมึงนายเป็นยังมึงนายเป็นยัง
เปิดใจรับความเหงาเฝ้ารอคนลืมสัญ
อะไรพี่นายครับนายตัวนะครับ
ญา
โอ้ยนิ้วเลยเป็นเกินโอ้กระสาก
ไอ้เช็คทั้งเฟซ เช็คทั้งไลน์บ่มีไผ
เช็ดทั้งไลน์บ่มีไผ
นายตัว
ตอบโต้ กลับมา
จับยักเริ่มยักเข้าไปไกลเลยนะ
เจ้าสิได้บอก
ไอ้กล้ำกลืนกินน้ำตาแล้วโพสหน้า
หน้า
วอ
เย็นเกิน
เฮ้
โอ้ยเจ้า
สุดยอดครับผม
เย็นเกิน
น้อไม่สม
อันนี้พ่อบ่ฮู้จักเด้อ
ปวดมีแต่ละเพศ
สมแต่แกง
ตัวอยู่ใส่น้องกูน้อย
เอาน้ำไม่
ใส่
น้อง
สมครับ
ผักอีตู
กูใหญ่บอกพ่อแน่
สุดยอด
แนะนำพ่อแน่
เออ
เลยพี่สุดยอดมากเลยครับ
ครับครับพูดอะไรครับ
ไปน้องไม่สม
น้ำไม่สมนิดหนึ่งมีหลายเด้
ตัวอยู่ใส่อยู่ สามหมออยู่ใส่
เอาบ่ครับ
ได้กินมั้นี่
กินบ่ครับ
พ่อจะฮู้จัก
บ้านเดียวกันครับกับ
กินบ่ครับ
ได้กินมั้นี่
คานู่นี่ละ
เออ
พรุ่งนี้ค่อยได้กิน
เฮียนอยู่รอ
สันฮู้จัก
หน่อไม้ส้ม
กันละเออ
บักนู่
ผัดนะผัดไก่นะ
บ่มีปัญหา
กับวันนี้ก็
บอกแสดง
สนองกูใหญ่บ่
จากกัน
ก็ซื้อเวลากิน
บ่เป็นหยัง
ครับอยู่น้ำ
เฮ้ย
บักนู่ลูกชายพ่ออยู่แล้ว
กันหมดละนี่เรื่องอันนี้เรื่องอันนี้จากอยู่บ้านเดียวกันหมดละ
อยากกินคือลูก
เนาะ
เออ
อีสานเนาะยังกินเข้าไป
ไม่ หน่อไม้หน่อไม้ส้มผัดกับไก่นะ
บักนู่ก็ กับบักที่เรียนจบ
ผัดผัดพริกไก่นะ
มาถูกต้อง
ปริญญาคือกัน
อืม
กับลูกชายพ่อ
ครับ
ใส่โหระพานะ
แต่ว่าบักที่เป็นนายบักนั่น
แหมแหมถูกต้องแซ่บมาก
แต่ว่าเขานับถือกันตลอดเท่าของมือนี่แหละเมียเขาไปมาหาสู้กันลูก
ผมเคยผ่านอยู่ ผัดใหม่สมมันใส่ทั้งซี่โครงหมูทั้งไก่
เมียเขาก็มาหาพี่ละหน้าพ่อพี่ละ
ทั้งงัวก็ได้
ครับ
ได้เบิด
อยู่บ้านเดียวกันนะครับอยู่พุ่มเฮียนเขาใกล้กัน
เออน้องกูใหญ่
เดี๋ยวคราวหน้าผมส่งนี่มาให้
บ่เป็นน้องกูน้อยอันบ่
พริกแกงพริกเมือง
บ่น้องไงครับ
เออเออ
กาญ
บ่ต้อง
โอเค
สุด
มา
หาพ่อไปเบิ่งพ่อแน่
นั่นพริกแกงอย่างนี้เลยผมบอกเลย
ส่งมาครับ
หาพ่อบักที่
ไปเลยครับ
มากินเอง
พ่อ
ไปเฮียนผมก็ได้
เดี๋ยวผมจะสู้กิน
บักนู่
ครับ
พี่ครับ
พริกแกงอย่างนี้เลย
ผมอยากเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ยืนน้ำกันแล้วก็ทายกัน
เรียกผมได้ผมได้ไหม เรียกผมได้
มาที่นี่เขานั่งกินน้ำกันนี่สุดยอดเลยผมบอกว่าเด็ด
ได้ไหมครับ
อิหยังอ่ะ
โอ้มาแล้วมา
มึงคือเย็นเถอะโอ้อิหยังล่ะ
เดี๋ยวนี้เลย
โอ้ว่าแม่นมึงออดตอด
ครับ
อันนี้พ่อจะนอนอยู่นะตลอด
ฮัลโหลครับ
ครับ
สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีพ่อนอนอยู่พี่
ว่างไหนเนาะ
อ๋อครับ
เพราะว่า
ครับผม
ดารามากก็จากมาหา
เดี๋ยวครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดะเดะ
เอาเด้ๆครับ เด้ๆคร
เด้เด
บอกว่าดิเพิ่นโทรมาญี่ปุ่นเนาะ
พูดอะไรนี่ บึ้ย
ไม่รู้
ไม่รู้
ครับ
ผมต้องกินข้าวแบบ ลูกลูกอ่าลูกลูกอีสานกินทีปุ๊บแล้วแบบ
ว่าไงเนาะว่าไงเนาะ
ชุ่มปากหน่อย
อืม
ไม่
มันเหี่ยปากขึ้น
สวัสดีก็สวัสดีก็
ย
โอ้กันอยู่บ้านงาน
จับได้เบิดเลยครับ
เอาเพิ่ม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 เรื่อยๆเพิ่มเรื่อย
ขาดการอยู่การกินมันขาดด้วย
ำมาแล้วลูกพี่มาแล้ว
โอ้มาแล้วครับเล่ามาแล้ว
มาแล้ว
ๆอ่าสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวไก่มาย่างเอามาไก่มาย่าง
ได้ครับ
มาอยู่ครับเด้ๆครับ โอ้ย
บอกผมเมาเลยตอนนี้มันทวงกัน
พี่ก็เลย
เอาเดี๋ยวเจียวมันใส่ก่อนเลย
เมาแล้ว
สุดยอด
เพลงใดครับผมจะได้ดาติ
น้อไม่สม
ไม่
เกิดได้บ่เพี้ยน
ว่าตอนนี้เขาจะได้
ครับผมครับครับครับ
เฮ็ดจังได๋ล่ะเพี้ย
สวัสดีครับ
เอาเขาต้องเอาน้ำฮ้อนมาลวก
อยู่ไสเนาะอยู่ไสครับ
กัดไปบ่ได้บ่
อากาศดีมากเลยอ่ะ อากาศดีมากเลยพูดเลยอากาศโคตรดีเลยเนี่ย
อยู่ไสเนาะ
มันเย็นแบบสบายๆอ่ะ
อืม
จริง ๆ โคตรดีเลย จะบอกให้ว่า
อยู่ไสก็
ผมนะฮะอยู่ในเมืองกรุงผมเบื่อมากกับการกินข้าวหรูๆเวลาผมไปเที่ยวที่อื่นนะ
โอ้เกาหลีเกาหลีเกาหลี
คนจะพาไปกินร้าน
ก็เจริญในจุกอยู่ในเมือง
ร้านบอกว่า
ว่าในน้ำเจริญในโลก
คืออยาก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 เอ่ออยากจะบอกว่า
ถ้าบรรยากาศ
ผมชอบกินร้านข้างทาง
อืม
รถเข็นอย่างเงี้ย
เออแบบธรรมชาติเล่นมา
แต่คนที่ไปเขาบอกว่าเฮ้ย
อะไร อยู่ไหน
คุณเป็นดาราคุณต้องกินร้านนี้ดีไม่ใช่เลยนะ ผมคนหนึ่งที่ผมไม่ชอบกินร้านนี้ดีเลย จริง
คุยคุยกัน
ลืมอาย
คุยกันเรื่อยๆเรื่อย
ได้เลยเนี่ย
ๆคือแต่ว่า
ๆเอาเรื่อย
คือแต่ว่า
ลืมอาย
อ่ามา one two
เฮ็ดงานไหนครับ
ลืมอายสาลา
กำลังม่วนกันนะครับ
นาอายมัน
เก่งนะผมว่าธรรมดาลูกเราโน่เก่งนะเก่งมาก
บ่
เจ้า
เสียบทุกมือมาได้เก่งมากเลยลูกว่าบ่มันพ่อคุยเด้อ
ต่อต่อต่อ
ๆผมขออนุญาตนะ
บ่เขาบ่บ่เขาตีเขาดอก เชื่อพ่อยังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
บักโน่บักที่ลูกชายพ่อเนี่ย
มองหักอีก
บ่ได้จบ
โทษโทษโทษนะครับ
ตีบ่ได้จบ
ขออนุญาตขออนุญาต
มีสาม
ไปสาย
มีนายอ่อนทั่วมี
นี่เขาเขาประสานงานด้วยกัน
ต้อง
ไอ้
ลูกกับลูกพ่อเขาบ่เคยผิดกันดอก
เป็น ดาวอยู่เทิงฟ้า อย่าสลงมา เทียมดิน
เพลงก็เพราะ
ข้าวแรงข้าว
คำ
แน่นอน
อายนั้น
มันคนชั้นต่ำฟังเพลงหมอลำเสียงแคน
เสียงพิน
พี่สายอยู่ห่างรู้ฟังผู้ขับพักกาดทิน ไป น้อไม่สม สมแต่แกงใส่ผักอี
ใส่ผักอี ตู
สเต็กสันหมู มันต้องอยู่คู่กับเรา วาลีเฝ้าไปเป็นองค์หญิงเฝ้าไปนอนอิงคู่กับองค์ชาย น้องไม่สมคือจังบักอายสมแต่ได้ใกล้ขวดเหล้าขาว พ่อหูอยู่ลา บุญพลาอายมันบ่สม สมแต่เลี้ยงควาย
อยู่ทง
ตักกินน้ำโอกับโอบักพร้าว มือได้เจ้าป้อนไข่ เล่าอายแน่เด้อ
เด้อสาว
อายสิลอยไปซอยงานเจ้า อายสิฟ้าวไป
ไปสาวถวยปง
มือได้เจ้าป้อนไข่ เล่าอายแน่เด้อเด้อสาวอายสิลอยไปซอยงานเจ้า
พี่จุ๊บนะครับผม
อายสิฟ้าวไปสุกถวยโซ
ขอเสียงตบมือนะครับ
ไอ้คำเนี้ย ทุกวันนี้หายากมากนะไอ้
มัน
ซุกถ้วยส่งเนี่ย
ครับผม
ผมไม่รู้ว่าไอ้คำว่า
อ่ะเสียงตบมือสองแสนเป็นหมื่นล้าน
เอาพวกการชามไปคืนวัดใช่ไหม
ครับผมใช่
ซุกถ้วยส่ง
นั่นใช่ครับผมใช่ใช่ถูกต้องเลย
เอาจานชามไปคืนวัดเนี่ย
อืม
วิ
ก็ยังได้ขึ้นน่ะ
งานเร็วไหมเพื่อน
บ่ขอผมจัดได้นี่จัดได้บ่ขอเพลงใหม่
คุยกันก่อนครับคุยกัน
ลีเจนซีหมด
อืม
คืนนี้ก็คงอดกิน
โอ้
กินได้แค่
แต่คงอยู่พิน
เราเขามีแล้ว
แต่เจ้ากิน
ว่าไปก็ริน
ได้บ่
มาใส่แก้วเลย
บ้าจัดไปครับ
คืนนี้บ่หัง
เพื่อนเมืองแก้วนะเพื่อน
เฮ้ยฟังก่อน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 เอาพูดว่าว่าว่าเลยว่าเลย
ไม่เอาหรอก
ว่าว่าว่า
ไม่ใช่กล่าวอยู่
เฮ้ย รักกันเนาะ รักกันเนาะกันดี
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเอาไปให้
น้ำปลา
บอกไม่ ไม่พี่วะ
เราเขามาส่งเนี่ยมันยัง
อะไรหมูอะ
ไม่
เอาให้
ไอหมูอะไรหมูอะ
แค่นั้นพี่พี่ดิ
หมู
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 โอ้
เบิร์ดมาเอ้ยบางทีเอ้ย โอ้ชั่วโมงกว่านะ
ถ้ามึงจะเมื่อเมื่อหาเมียเมื่อเออมึงก็เมียไป
เมื่อเรา มันนอนอยู่พ่อ
เนี่ยเนี่ย
นะครับมาดูผลงานเพลงต่อไปของพี่จุ๊บนะครับผม
สุดยอดก็เลยกีตาร์เยี่ยมมาก
อืม
บอกเยอะเพื่อน
ว่าผู้นั้นผู้นี้เป็นยังไง
ตามใจเธอไม่ว่ากัน
เฮ้ย
มีหรือฉันนึกวันก่อน
เข้าใจกัน
เธอ
คุณหลานเบลล้อรถเล็กมาเนี่ยพวงไรไง
เธอจะลืมแต่ฉันจำ
จะเก็บรักนี้ไว้ในหัวใจเฮ้ย
ฝากเอาไว้
ลึกในความทรงจำ
ฝากเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพิ่นลอกก่อน
เก็บมันไว้ในใจอย่างนั้น ฝากรักไว้ สักวัน มันคงได้ใช้
แก
หากวันใดไหนหากใจเธอเห
เหงา ก็ฉันนั้นคงไม่ลืมใคร
ก็ยืมมันมา
จากหัวใจที่ยังรัก
เต็มอยู่แล้วเขาเป็น
โอ้ยเฮ้ยเปลี่ยน
ความจำ
ผู้ชาย
ที่ได้ฝากไว้
สร้างเท่าหน้า
ความรักเราเหมือนวันเก่า ใจในวันเงาเงาของชายคนหนึ่ง
ง่ายได้หมูสั่นขึ้นว่ากุ้มเขาเขาจะดีจาก
เธอไม่คืนและก้าวไป และจะเจอใคร ที่มากมายรอยในใจอาจลบไปในวันหนึ่ง
สั่นว่าเข้าใจกันเขาไป
คนคนหนึ่งซึ่งรักเธอ แม้จะเจอใครสักเพียงไหน แต่รอยในใจรอยนี้
ก็ยังมีอยู่
เก็บฝากฝากฝากรักไว้โยนทิ้ง เก็บมันไว้ในใจอย่างนั้น ฝากรักไว้ สักวัน มันคงได้ใช้ ว้าว
หากมีวันใด ใจที่จะเหงา แล้วฉันก็คงไม่มีใคร
ก็ยืมมันมาจากหัวใจที่ยังรัก
ใส่มาทุกคนเห็นทุกคน
วันใจ
ที่ก็ฝากไว้ ฉันก็เคยคือวัน
เก่าเอามาใช้ในวันเงาเงาของฉัน
คน
มึนแล้ว
หากินก็เฮาแต่เขาก็บ่ย่าน
ต้นแก้ววะที่นี่
เขาบ่ย่านดอก
เฮ้ย
เออ
มาเพื่อนต้นแก้ว
เอาแบบเพื่อน
เชื่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเรานะ
วันนี้
ดีๆหลอกบ่หอดตั้งเชียร์จนเท้าไหมจนเท้าเลยอยู่นี่เนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ให้เบียร์ลิ้น
ตัดสินใจ
เดี๋ยวหาน้ำแข็งใส่ก่อน
เอาฟ้ามานำ
แม่นดี
ผู้ชายสามสอง
อ้าวน้องเอ้ย มาไหม เฮ้ยป้าหมู
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
มาไปเพื่อน
บ่ได้คุยเด้อ
โอ้โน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 สู้สู้สู้
บ่บ่พาไปหา
เอาแก้วให้หมูเลยแก้วแก้วหมูเนี่ย
บ่พาไปหาหลีเด้เพื่อน บ่จิ้งหรีดจิ้งหรีดเอาเอาเพชร
ก็เลือกเอา พอดีพ่อบอก
บ่ไปหากันจิ้งหรีดเด้วันนี้
มาหาเมียกู
เอามึงก็บอกสตาร์ทรถแหม่
เพื่อนแนะนำกัน
นี่ตึมเลยอ่ะ
แนะนำอย่างเพื่อน
ใส่น้ำแข็งใส่แก้วเลิก
นั่งนั่งนั่งมานั่งนั่งทางกู
บ่
เดี๋ยวน้องจะไปแล้ว
เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมจะ
เก่งก็
คนอีสานมาเมืองเดี๋ยวจะจะขออันอันนี้ก่อนครับ
เอาพร้อม
พอดีแบตขากล้องเบิดพอดีเลยครับ
ผมนะ
ลอง
ทุกวันนี้นะ
ครับ
พ่อบ่ดูแลดูแล
จับกีตาร์ปุ๊บ
ยังเครียด
คิดถึงเพลงพ่อปั๊บ
มันหักพ่อเลย
ครับผมจัดเลยครับ
พ่อพ่อ
เพลงนี้ผมแต่งให้พ่อ
ครับผม
พ่อหลวงเราเนี่ย
ครับผมนี่แหละครับผม
ผมเป็นคนที่ศรัทธาในพระองค์ท่านมาก
ครับ
อ่าคุณครูครับ
ครับสุดยอดมาก
เชือกในกระเป๋า
เฮ้ย
ของแท้ว่ะสุดยอดเลยเพื่อน
ครับผมเชือกนี่เหรอครับ
สุดยอดเลย
ครับผม
พูดเลย
แน่นอนทั่ว
ถ้าพ่อหลวงแล้วเนี่ย
ครับผม
รักในหลวงบ่บ่รักในหลวงคุยไอ้เรา
แม่แล้ว
ไอ้เรารักในหลวงเลย
เพลงนี้
เดี๋ยวโชว์ลาย
ผมแต่งให้พระองค์ท่านเลย
ครับโชว์ลายอยู่ไหนเออก่อน
โชว์แล้ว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 เมื่อกี้
นั่นล่ะสุดยอดมากเลย
สองมือพนม ก้มกราบ
ไหน
แต่งเองเลยครับ
ให้พ่อได้รับให้พ่อได้รู้
สุดยอด
ว่าลูกคิดถึง
เราความสามารถหลาย
พ่อเพียงใด
เยี่ยมแล้วเล่น
ในวันที่พ่อไม่อยู่
แม้การแสดงนี่เป็นโตตลกอะไรเป็น
รับรู้
นักเลงเป็นนักเลงส่วนมากหน้าตา
ใช่ไหม
สุดยอดมากเลยครับ
ทุกคำสั่งสอนของพ่อ
อย่าอึ้งอย่าอึ้งมี
สุดยอดดี
ให้อยู่อย่างเพียงพอลูกขอจำไว้
บ่จริงใจของเขาบ่ว่าน้องดอกเสื้อพ่อ
เป็นแนวคิดชีวิตที่ยัง
ดีใจเลย
ด้วย
ผมอาบน้ำโต้โต้คือออกมาปุ๊บเราอยู่หน้าบ้าน
จบมารับตัวแสดงว่าจริงใจกับ
ห่วงใยคนไทยจะ
พ่อคบมูตะกี้พ่อ
ยากจน
สไตล์นี่แสดงว่า
จังว่าผมพามาหาพ่อ
เหนือใต้อีสาน
พ่อพ่อนี่เป็นจุด เด่นของผมเลย ผมพามานี่พ่อดูแลคนได้เต็มที่
ทุ่มเทเบิด
ครับ
อยากใกล้พ่อก็เสีย
แขก วี ไอ พี นี่ต้องให้พ่อดูแล
ใจคนต้องยังแบบนี้
ทุกแห่งหน
สันมาน้ำเฮาซ้ำนี่แสดงว่าโอเค
เหงื่อทุกเม็ดหยดลงที่ใด
ใช่
ก็คลายความยากจน
โอเค
เสียพ่ออยู่แล้ว
ทรงทำเพื่อประชาชนได้อยู่ดี กินดี
เราเก่ง
ลูกผู้ชาย
เล่นดนตรี
เอกสามศอก
เจ็ดสิบปีที่พ่อ
เก่งว่าเก่งกันแล้วแต่
ไม่เคยบ่น
เสียพ่อนี่พ่อจะมานอกกันยาพ่อ
พ่ออดพ่อทนไม่เคยนายนี้
หอดตอนผม
บ่อยากให้บอกว่าแต่คนเถียงนี่
ที่หลอกซอยหอตอนผมจำได้ตอนผม
พระราชา ที่กษัตริย์ทั่วลาไม่เคยมี ทรงทำเพื่อประชานี้ มีแต่งา
เขามาน้ำพ่อดอก
แทนตัวไงครับ
เหนื่อยมานานพอแล้ว พอพักผ่อน
สัมภาษณ์คนนี่ วงเดียวเท่านั้นลูก
ไม่ต้อง
พ่อเข้าใจเลย
เหนื่อยต้องร้อน
ใจ
นอนอยู่บน
แบตอันนี้แบตขากล้องเพิ่น
ลูกทุกคนขอสัญญา ว่าจะเป็นคนไทยที่รัก
พ่อ
ดังที่พ่อต้องการ มันจะเป็นจริง ขอน้อมส่งเสด็จ สู่สวรรคาลัย
ครับผม
ขอเป็นข้ารองบาท
เป็นหมื่นหมื่นพันพัน
ทุกชาติไป ได้ช่วงนี้แหละครับผม
ฉันเกิดในแผ่นดินนี้ ในรัชกาลที่เก้า